สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่ายและทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูช่องนี้ค่ะ วันนี้ชวนเรามาทำอาหารง่ายๆนะคะ เราจะจับคู่พาสต้ากับซอสเพสโต้สำเร็จรูป แล้วก็มีไข่ดาวน้ำมาทานด้วยค่ะ เมนูนี้ทำได้ง่ายในวันที่เราไม่ได้ออกไปซื้อของนอกบ้านนะคะ ถ้าเรามีพาสต้าอยู่กับบ้าน มีซอสเพสโต้ แล้วก็มีไข่ แค่นี้เราก็ทำอาหารอร่อยได้แล้วค่ะ ชื่ออาหารวันนี้เรียกตามตัวเลยนะคะ พาสต้ากับซอสเพสโต้ แล้วก็ไข่ลวกค่ะ เส้นพาสต้าวันนี้เรียกว่าลิงกุยเน่นะคะ ส่วนขวดนี้เรียกว่าซอสเพสโต้ค่ะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ แล้วก็มีไข่1ฟองแค่นี้เองค่ะ เริ่มทำกันนะคะ น้ำตั้งไฟให้เดือดใส่เกลือ1ช้อนชาหรือว่าครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่เส้นลงไปค่ะ ระหว่างต้มเส้นเรามาทำไข่ลวกกันนะคะ น้ำตั้งไฟให้เดือดนะคะ ใส่น้ำส้มครึ่งช้อนชา แล้วเราจะหมุนน้ำเป็นวงกลมนะคะ พร้อมๆกับเทไข่ลงไปค่ะ ไข่นี้เราเตรียมตอกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการหมุนน้ำแบบนี้ค่ะ ไข่ที่ได้ไข่ขาวเขาก็จะห่อเป็นกลมๆอยู่รอบๆไข่แดงนะคะ เราจะวนน้ำระหว่างต้มไข่แบบนี้ประมาณ 30 วินาทีนะคะ แล้วก็ตักพักไว้ค่ะ ส่วนเส้นพาสต้าของเราหรือว่าเส้นลิงกุยเน่นะคะ เมื่อสุกตามกำหนดเวลาแล้วก็กรองน้ำทิ้งเลยค่ะ แล้วก็ใส่ชามผสมค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยซอสเพสโต้ค่ะ วันนี้เส้นพาสต้าของเรา 80 กรัม เราจะใช้ซอสเพสโต้ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะคลุกทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ซอสเพสโต้แบบนี้จะมีน้ำมันมะกอกอยู่ด้านในด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคลุกแล้วก็จะไม่ติดค่ะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ไปใส่ในจานเสิร์ฟเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ดาวน้ำค่ะ จริงๆแค่นี้ก็เสิร์ฟได้แล้วค่ะ แต่ก็อาจจะเพิ่มความอร่อยด้วยชีสพาร์เมซานอีกเล็กน้อยค่ะ มากน้อยตามความชอบเลยนะคะ บ้านนี้ชอบพริกไทยดำค่ะ ขอเพิ่มพริกไทยดำอีกเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้ก็เสิร์ฟความอร่อยได้แล้วค่ะ เป็นเมนูอาหารที่ทำง่ายและเร็วมากเลยนะคะ มือใหม่หัดทำก็ยังทำได้เลยค่ะ เป็นอาหารมื้อที่เร็วอร่อยและก็ประหยัดด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้เจอซอสชนิดนี้นะคะ เรียกว่าซอสเพสโต้ อย่าลืมซื้อไว้ติดบ้านเลยนะคะ รับรองอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ พบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ